กลับมาช่วงนี้ค่ะ ต้อนรับกันเลยเจมส์และชินจัง เย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร้ับ
สวัสดี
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 ครับ สวัสดีอีกรอบคร
ครับสวัสดีครับผัม
ครับ
บ
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
พวกคุณ พวกคุณคือสองคนสุดท้ายแล้วนะ เดินทางมาถึงวันนี้แล้วนะ นี่สัมภาษณ์ตั้งแต่รอบยี่สิบสี่กันเลยนะเนี่ย
อ่าใช
นะก็มาเยือนเวทีเรา
่
เออ
หลายรอบนะขอบคุณมากๆเอาจริง
ครับขอบคุณพี่ๆด้วย
ขอบคุณเช่นกันการมาอยู่กับเราหลายๆวีคเนี่ยทำให้คุณแบบผ่อนคลายหรือแบบว่าพูดเก่งขึ้นอะไรด้วยไหม
<laughs> สำหรับผมใช่เลยครับ
ขอบคุณมากฮะที่ตอบว่าใช่
ใช่ <laughs> สำหรับผมใช่
ขอบคุณมาก เจมส์เจมส์ไม่ตอบอะไรเลยเหรอ
อ่าใช่เช่นกันครับ
ชอบชอบชอบความเป็นตัวเองแบบนี้เวลาอยู่กับเรา
เออ ใช่ค่ะ แต่ว่ารู้เลยคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่เดียเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอน้องๆทุกวันจริงๆ
อืม
ไปดูทั้งตอนซ้อมไปดูทั้งตอนที่
อืมอืมอืม
พยักหน้าเหมือนไม่อยากเจอพี่
ทุกวันจริง
เอาทุกวันจริงๆ ไปดูทั้งตอนซ้อมทั้งตอนครูเหมือนกับว่าแนะแนวติชมอะไร
ๆครับ
อ่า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 
ต่างๆ นานาแล้วก็เห็น moment ที่แบบน้องกว่าจะได้กินข้าวคือเห็นมาทุก moment แล้วจริงๆ เลยสัมผัสได้จริงๆว่าน้องเหนื่อย เหนื่อยกับการซ้อมแล้วก็ทุ่มเทอย่างหนักมากจริง
อืม
ๆนะคะ แต่ว่าพี่ก็เลยอยากถามว่ามันเลยทำให้เราอ่ะได้มีแบบความคิดแวบย้อนกลับไปนะวันที่เราตัดสินใจเริ่มต้นมาสมัครรายการ เดอะสตาร์ บ้างหรือเปล่า
อืม
เอออ่ะถามพี่ชินจังก่อนอ่ะ
ของผมมันมีอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือน มันก็ต้องกลับไปคิดอยู่ดีว่าถ้าเกิดเราไม่ได้มาเราจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ผมเห็นจาก
อืม
Facebook เห็นประกาศจาก Facebook อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด ผมไม่ได้เลื่อนมาผมก็ไม่ได้เจออะไรแบบนี้ผมไม่ได้มาเหนื่อยแบบนี้ผมไม่ได้มาเจอทุกคนแบบนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรที่มันคุ้มค่าแบบนี้เลย
คือคุณสไลด์ดู news feed Facebook ไปเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่ว่าตอนแรกคุณอาจจะมีการแบบเอ๊ะประกวดแล้วไงแล้วก็จะผ่านเลยไปเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดผ่านเลยมันก็คือผ่านเลยผมก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า แต่ทำไมทำไมเราถึงฉุกว่าแบบเอ้ยสมัครดีกว่า
ว้าว
เพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมพร้อมแล้วนะครับผม
อืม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 
จะบอกก่อนว่าผมทำงานเก็บเงินมาเรื่อยๆแล้วก็ผมพอจะมีแรงส่งตัวเองมาแล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันพร้อมแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็แค่ลงมือทำเลยแค่ลองส่งส่งเข้ามาเลยเฉย
ครับ อ่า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 แต่ว่าเมื่อวานเมื่อวานนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ดูเรื่องราวเฮ้ยอันนี้ตอน
นี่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  คลิป
ๆอุ้ย
ถึงจะเรียนเลยไหมเนี่ย
คลิปนี้
อุ้ยหวีผมไหมอะ
<laughs> ถ้าย้อนไปบอกตัวเองตอนในคลิปได้จะบอกว่าอะไรคะ
หวีผมหน่อยหวี
หวี
อ๋อมีผม
ผม
ผมหน่อยชินจัง
หน่อย
เออ
นะ แต่เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณไปว่าจริงๆแล้วคุณมีความกังวลและความกลัวเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องการทำความฝันเนี่ยมันต้องใช้เงินมันเป็นภาระถูกไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ถ้าทำไมคุณถึงก้าวข้ามไปตรงนั้นได้อะ
เพราะว่าความฝันของของผมบางครั้งมันต้องใช้เงินกับกับการมาตรงเนี้ยเพราะว่าผมอยู่ลำปางผมก็ต้องใช้เงินเดินทางมาที่นี่ใช้เงินพักผ่อนใช้เงิน
อืม ครับครับ
เนาะที่พักอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปรบกวนทางบ้านสักเท่าไหร่เพราะว่า
ที่พัก อืม อืม
ถ้าสมมติว่าผมมาเองแล้วก็รบกวนทางบ้านอย่างเงี้ยแล้วมันไปไม่สุดจริงๆ
อืม
ทุกอย่างที่เขาให้มามันเสียเปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ว้าว
อืม
ใช่แต่ว่าณตอนนั้นที่ผมตัดสินใจมาคือ
ว้าว
ผมมีเองแล้วผมสามารถหาได้เองแล้วส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยผมมีเงินเก็บไปแล้วผมก็เลย
อ่าฮะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเสียอะไรแล้วอะก็เลยลองมาลองส่งมาแล้วมันก็ได้จริง
คุณก้าวข้ามผ่านความกลัวด้วยตัวคุณเอง
ๆครับ
อืม
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
นะคะ อ่ะมาที่พี่เจมส์กันบ้างดีกว่าพี่เจมส์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ความฝันในการเป็นศิลปินชัดเจนมาก
ใช่ครับ
มากมาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
แต่ตั้งแต่หัวเกรียนเลย
ใช่ป่ะ ตั้งแต่หัวเกรียน
โอ้เกรียนเลย
เออแล้วคือตอนเนี้ยอันเนี้ยพี่ต้องนับถือในความที่ความฝันเราไม่เป๋เลยจริงๆนะเจโอ้
มีภาพไหมอ่ะ
อุ้ย
นี่นี่ที่สิบปีที่แล้วเหรอนี่
นี่
ว้าว
คือเจมส์เหรอ
ดูดูคือการแต่งตัว
เออ
contrast มากเลยนะ
ก็ก็ไม่เกลียนนะ
เออ
เออก็มีผมอยู่นั่นนะ
อืม
เนี่ยอันเนี้ยคือสิบปีที่แล้วนะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะแต่ทีเนี้ยก็เลยจะถามเจมส์เช่นเดียวกันว่าและณวันเนี้ยสิบปีผ่านไปอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัดสินใจที่จะมาประกวดเวทีที่เราก็เคยพลาดไปแล้วอะ
จริง
ผมว่าแบบว่าด้วยด้วยความเป็นเดอะสตาร์ครับ
อืม
ด้วยความที่เราเรารักรายการอยู่แล้ว มันก็ตัดสินใจไม่ยากที่จะมาโอเคแต่ด้วยด้วยด้วยสิ่งที่เราเจอมันอาจจะมีบ้างที่เราแบบเฮ้ยเรากลัวเรากลัวผิดหวังเพราะเราคาดหวังอะไรเงี้ยมันก็มีบ้าง แต่แบบด้วยความเป็นเดอะสตาร์ยังไงมันก็
อืม
อืม
ต้องมาครับมันรู้สึกว่าเรากลับมาครั้งนี้เราก็อยากจะทำเต็มที่เหมือนกันอยากจะทำเต็มที่เหมือนเดิม ครับ
เออ ทีเนี้ยจริงๆมันเป็นคำถามที่พี่รู้นะแต่พี่อะอยากรู้จริงๆว่าถ้าการที่เราตัดสินใจมาแล้วรอบเนี้ยแล้วถ้ามันยังแบบ
คือ
ยังไม่อีกอะ ยังไม่เข้ารอบอีกอะ
จริงๆผมผมคิดเหมือนน้องนะ ว่าสมมติถ้าแบบว่าถ้าไม่เข้ารอบไปไม่เข้ารอบแปดคนเงี้ย แล้วเป็นไงต่อ
อ่า
ก็คิดเหมือนกันนะก็ยังไม่รู้เลยหาคำตอบตัวเองไม่ได้ว่าตอนนั้นถ้าแบบว่าไม่ได้แปดคนเออทำไงต่อก็คือกลับไปทำงานปกติ
แปลว่าคุณมีความกลัวอยู่คุณไม่มีคำตอบในปลายทางแต่คุณก็มองว่างั้นทำไปก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับตอนนั้นก็คือกลัวมากเพราะคาดหวังไงเพราะว่าด้วยด้วยที่เราเราเคยเราเคยตั้งความหวังไว้สูงอยู่แล้วเมื่อก่อนแล้วก็ร่วงลงมาตอนนี้ก็คือเถียงตัวเองไม่ได้มันก็มันก็มันก็พูดได้เต็มปากว่ามันคาดหวังอ่ะ
เฮ้ย สุดยอด อ่า อ่า
มันก็ตอนนั้นก็เลยกลัว
แต่เพราะสิ่งที่พวกคุณตัดสินใจในวันนั้นนะทั้งคู่เลยนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลและวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะฮะทำให้พวกเขาได้ยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะสองคนสุดท้าย
ใช่ ครับ
อืม
วันนี้พวกคุณมาพร้อมกับกำลังใจจากแฟนคลับเต็มเปี่ยมแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
เจมส์เองผมเข้าใจว่าแฟนคลับน่าจะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ผลักดันคุณ
ใช่ครับใช่ใช่
มีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างฮะกับแฟนคลับ
กับแฟนคลับเหรอเรื่องตู้บุญเติมใช่ไหม
ใช่อันนี้อันนี้เป็นแก๊งตู้บุญเติม
ก็ยังแซวอยู่
คือยังไงอ่ะ
ยังแซวอยู่ตู้บุญเติม
เออ อ่ะเล่าเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกก็อีกรอบ
ไม่คือคือผมผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ติดตามกระแสของแฟนคลับเท่าไหร่เพราะเราเราทำงาน
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ไงแต่ว่าก็มีคน
อืมอืม
มาพูดให้ฟังตลอดว่าแฟนคลับแบบว่าเฝ้าตู้บุญเติมอยู่นะแบบมันคงเป็นคงเป็นแนวการโหวตของเขาอะเพราะว่าด้วยมันสะดวกแล้วมันง่ายอะไรเงี้ยบางคนก็ไปยืนประจำตู้บุญเติมไปยืนเฝ้าไปยืนอะไรเงี้ยตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ยังนอนอยู่ตู้บุญเติมอีกแป๊บนึงก็คงซื้อตู้บุญเติมกลับบ้านแล้วล่ะ
อืม
แก๊งแก๊งนี้เขาถนัดแบบนี้
อ่า
อ๋อ
เขาถนัดตู้บุญเติมแบบทีเดียวบุญเติมไป
ใช่ ใช่
อ๋
เลยอย่างนี้
ใช่
อแต่ฝั่งนี้เห็น
เออ
ฮะ
บอกว่าถนัดสายมูซะด้วย
อ่า
สายมูครับเขาเหมือนจะบนให้ผมทุกวีคเลย
อ่า
ใช่ใช่ฮะ
เหรอ บนว่าอะไร
อย่างวีควีคสามคนเขาบนว่าถ้าเกิดผมเข้าสามคนเขาจะวิ่งรอบเอสพลานาดเก้ารอบ
กี่รอบนะเก้ารอบ
เหรอ
ใช่
แล้วเป็นไงวิ่งไปแล้ว
วิ่งไปแล้วด้วย
อ่าแล้วเขาเจอชินจังเขาบอกว่า
เขาเขาตั้งใจบนมากเขาตั้งใจวิ่งมากจนเจอผมเขาก็ตั้งใจวิ่งอยู่
เออ
แปลว่าคุณมาคอยตามเก็บแล้วอ๋อแก้บนแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะ ผมพยายามทักแล้วพี่ครับททำอะไรกันอ่ะแล้วเขาไม่คุยนะเขาหันมอง เออชินจังแล้วก็วิ่งต่อ
น่ารัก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 
เออใช่ คุณผู้ชมแต่ว่าหนึ่ง moment นะ ขออนุญาตเล่าเพิ่มเติมเรื่องแฟนคลับของชินจัง พี่มีโอกาสได้เห็นที่เมืองไทยรัชดาลัยพอดีนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วหนึ่งในแฟนคลับของชินจังเนี่ยมีคนที่เป็นผู้พิการทางสายตาด้วย แล้วชินจังมีโอกาสได้เจอพี่เขาแล้วใช่ไหม
ครับ
เออมีการพูดคุยทักทายกันแล้วเนาะ
พูดคุยครับเพราะผมเห็นเขามาเขามาดูผมน่าจะสองรอบแล้วเขาชื่อว่าพี่จูเนียร์ครั้งแรกผมไม่ได้มีโอกาสได้ไปนั่งคุยกับเขาแบบนั้นแต่ว่าครั้งนี้ได้ไปนั่งมีโอกาสได้ไปนั่งคุยก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาจริงๆเพราะว่ามันมันตื้นตันใจจริงๆเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นผมจริงๆแต่เขาได้ยินเสียงผมแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมั้งใช่
ค่ะ อืมเขาบอกเขาชอบเสียงชินจังใช่ไหม
ผม ใช่ ใช่ครับเขาเขาบอกว่าเขามีความสุขกับการได้ยินเสียงผมอะไรเงี้ย
โอ้ดีมาก
คุณเลยดีใจที่เขาชื่นชอบเสียงโดยที่ไม่ได้เห็นใบหน้าคุณได้ตอบกับเขาไปยังไงไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ผมบอกว่าผมหล่อนะครับพี่จูเนียร์
คือพี่ครับผมก็หน้าตาดีด้วยนะ ไม่ใช่แค่เสียง
เออ
เติมเติมรสสัมผัสให้ได้เห็น
เออ
ใช่อยากอยากให้เขารู้ใช่แล้วก็จริงๆผมผมดีใจมากๆแล้วก็อยากจะบอกจริงๆว่าผมตั้งใจจะร้องเพลงทุกเพลงของผมให้มันมีอะไรในเพลงให้ทุกคนได้อะไรจากเพลงที่ผมร้องอยู่แล้วแต่ว่ามันดีใจมากๆที่เขามีความสุขจากสิ่งที่ผมร้องออกไปขอบคุณมากนะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืม ซึ่งคุณผู้ชมเป็นเรื่องจริงนะฮะที่สองคนนี้เขากำลังจะขึ้นไปตัดสินกันในรอบสุดท้ายวันอาทิตย์นี้เขาจึงเตรียมโชว์สุดท้ายเนี่ยให้เป็นความพิเศษตอบแทนแฟนคลับทุกคน
เออ
ครับ
นี่คือมินิคอนเสิร์ตสิบห้านาทีของคุณสองคนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าเจมส์เห็นบอกว่าคุณจะมีธีมด้วยถูกไหม
มีธีมด้วยฮะ
ธีมคอนเสิร์ตของคุณ
มีอยู่แล้วก็มีทุกธีมครับ
อะไ
เฮ้ย
มีครบทุกธีม
ร
ค่ะ
อ่ะปูใหญ่อีกแล้ว
หมายถึงในโชว์
เออ
สิบห้า นาทีคุณมีทุกธีมเลยเหรอ
ใช่ก็มีทุกธีมแหละมีทุกธีมเดี๋ยวขอไปถามครูอีกทีนะมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
มีอะไรบ้าง
แต่จะมีความพิเศษที่เพลงที่แฟนคลับเลือกมา
เออ
ใช่
สุดท้ายแล้วเพลงของ
แฟนๆเขาโหวต
ใช่ครับ
คุณคือ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับจากพี่โปเตโต้ครับ
ว้าว คุณชอบโปเตโต้อยู่
อืม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วด้วย สุดยอดมาก
เราสรุปจะไม่บอกใช่ไหมว่าคอนเซปต์โชว์ของเราคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เก็บไว้เก็บไว้
เขาเก็บไว้เซอร์ไพรส์เขาเก็บไว้เซอร์ไพรส์ฮะ
เก็บไว้เหรอ
มัน
เออ
มันหลากหลายเหรอ
เออมาดูเธอดูเธอ
เออ
โอเค โอเค
ไอ้มาดู
โอเค โอ้ยตายแล้วไม่ยอมแง้ม
ของจริงจังล่ะอ่ะ
ของผมครับก็จริงๆผมรู้สึกดีใจที่ทุกคนคอย support อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะส่งโชว์นี้เป็นการขอบคุณกับทุกๆคนจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องของผมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขอบคุณทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ใช่ฮะ
ส่วนหนึ่งเพลงที่แฟนคลับโหวตมาให้คุณได้ร้องคือ
เพลง Please ครับผมของพี่อะตอมฮะ
Please อ่า
ใช่เพราะเหมือนเราออดิชั่นจะมีคนหลายๆคนบอกว่าผมกินพี่อะตอมเข้าไปหรือเปล่าอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อสไตล์อย่างเงี้ยเหรอ
หรอ
ใช่
ไหนอ้าปากสิ
เอ
ไม่ใช่
อุ๊ย
อุ้ยเดี๋ยวก็จับจิ้นเลยนี่อะไรเนี่ย
อ
เออ
อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วของคุณผู้ชมในการโหวตเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากคุณนะฮะ
ใช่
ได้เวลาอ้อนๆแฟนๆของคุณแล้วชินจังก่อนเลยมา
ครับก็มินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกของผมนะครับก็อยากจะได้กำลังใจอยากจะได้กำลังโหวตนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำโชว์ของวีคนี้นะฮะก็เบอร์สามนะ
ครับผมเบอร์สามใช่เราต้องเน้นค่ะ เราต้องเน้น
ใช่เบอร์สามครับ
ชินจังหมายเลขสามครับพี่เจมส์
เออ
ครับผม
ครับ
เชิญ
ก็เจมส์นะครับเบอร์แปดนะครับผมก็ โหวตผมเถอะนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะตามกอดทุกคนเลยที่โหวตผมนะครับ
อุ้ย
โอ้ย
เปลืองตัวมาก
ติดสินบนเว้ย
เรื่องตัว
ติดสินบน
นะเดี๋ยวซื้อตู้บุญเติมให้ด้วยที่บ้านนะ
เดี๋ยวผมไปกอดด้วย
เออเออ
เบอร์สาม
เออเออเออ
เบอร์แปด
เออ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้พูดว่าให้ให้อ้อนใช่ไหมทำอะไรเนี่ย
เออปะทะกันแล้วเว้ยคุณผู้ชมฮะ
เออเป็นเป็นวิธีของเขาแต่คุณผู้ชูมอย่าลืมนะคะว่า
ถ ก
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับรอบชิงชนะเลิศแบบนี้คุณผู้ชมคือผู้ตัดสินชะตาชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนและที่สำคัญไม่ได้มีแค่มินิคอนเสิร์ต สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะเรายังมีโชว์ร่วมกับพี่ๆสี่โพธิ์ดำแล้วก็โชว์กับเพื่อนๆอีกหกคนด้วย
ถูกต้อง
ใช่
นะ
นะ
ครับใช่
คะ
วันนี้เป็นกำลังใจให้วันอาทิตย์นี้และขอบคุณคุณสองคนมากเจมส์และชินจังขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
บ
ครับครับผัมขอบคุณครับ
บ